مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่รายการวันละฮะดีษนะครับอัลฮัมดุลิลละห์ได้มีโอกาสได้มาพบกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ถือว่าเราได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของหะดีษของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมไปด้วยกัน บางหะดีษเนี่ยเราก็อาจจะเคยผ่านแล้วก็มาทบทวนกันบางทีก็แน่นอนนะครับความเป็นมนุษย์ก็มีการลืมเลือนไปบ้าง บางหะดีษหรือหลายหะดีษเนี่ยบางคนอาจจะไม่เคยได้ยินเลยไม่ได้ผ่านนะครับก็ถือว่าเป็นการเรียนรู้ร่วมกันเป็นการทบทวนร่วมกันนะครับเป็นมุรอญะอะห์ด้วยแล้วก็เป็นการเรียนรู้ ซึ่ง หะดีษของนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ถือว่าเป็นรากฐานหนึ่งของศาสนาเหมือนกัน หนึ่งในเรียกว่าอัศไลนีสองรากฐานสำคัญก็คือกิตาบุลลอฮ์และกับซุนนะห์ นั้นเราได้ความรู้เราได้การปฏิบัติได้ความเชื่ออะไรต่างๆเนี่ยเกี่ยวกับอิสลามเนี่ยก็มาจากกิตาบุลลอฮ์และกับซุนนะห์นะครับนั้นก็เป็นหน้าที่ของเรานะครับที่เราจะต้องพยายามเรียนรู้ในซุนนะห์ของท่านนบีในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ไม่ว่าจะเป็นคำพูดนะครับการกระทำหรือการยอมรับของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ตามนะครับก็ให้เราได้ศึกษานี่แหละคือหะดีษนี่แหละคือซุนนะห์ของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พี่น้องหลายครับวันนี้นำเสนอหะดีษบทหนึ่งนะครับ ก็จะเรียกว่าสั้นก็ไม่สั้นนะครับยาวก็ไม่ถึงกับยาวกลางๆนะครับก็นำเสนอหะดีษ บทเดียวในครั้งนี้นะครับ ซึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการจ่ายไปด้วยความเชื่อมั่นที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ก็ผมได้อ่านหะดีษบทนี้แล้วรู้สึกว่า เนี่ยคือการคนที่จ่ายด้วยความเชื่อมั่น จากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าอัลลอฮฺนั้นจะเป็นผู้เพิ่มพูนเป็นผู้ให้บารอกะห์กับทรัพย์สินที่เราจ่ายเป็นทางของอัลลอฮ์ที่มีอยู่มันจะเกิดความเพิ่มพูนเกิดบารอกะห์ นะครับคือการถ้าเราจ่ายไปเนี่ยด้วยกับความเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะตอบแทนเรา ทั้งที่เราเห็นว่า ในตัว ของสิ่งที่อัลลอฮ์ให้กับเรามาเนี่ยมันอาจจะลดอาจจะเป็นทรัพย์สินเงินทองอาจจะเป็นพืชผลเป็นอะไรก็แล้วแต่ดูว่ามันลดแต่นั่นนะครับหน้าที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นมันมีคุณค่ามันมีเพิ่มพูน นะครับมันมีการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะเพิ่มให้กับคนที่ได้บริจาคคนที่จ่ายมาในทางของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเฉพาะกับคนที่มีความเชื่อมั่นว่าอัลลอฮ์จะเป็นผู้ที่ตอบแทนนะครับฉะนั้นการกระทำของเรา ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับให้เราทำนั้นลิวะญิฮิลละห์เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับและการตอบแทนนั้นก็จะเกิดขึ้นกับเรานะครับอินชาอัลลอฮ์ พี่น้องหลายครับดูในหะดีษตรงนี้นะครับการจ่ายไปด้วยความเชื่อมั่นที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเดี๋ยวเราอ่านหะดีษนะครับแล้วก็แปลให้ความหมายแล้วก็มาดูคำอธิบายตรงนี้กันนะครับ ดูหะดีษนะครับ وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال بينما رجل يمشي بفلاة من الأرض فسمع صوتا في سحابة اسق حديقة فلان فتنحى ذلك السحاب فأفرغ ماءه في حرة وعنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال เล่าจากเขาหมายถึงท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่า บัยนะมารอจุลุนยัมชีบิฟะลาตินมินัลอัรฎ์ นะครับ จากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวว่าขณะที่ชายคนหนึ่งเดินอยู่ในทุ่งกว้าง ฟะซะมิอะซอตันฟีซะฮาบะตินเขาได้ยินเสียงดังจากก้อนเมฆที่อุ้มฝนว่า อิสกิฮะดีกอตะฟูลานิน เจ้าจงไปตกในสวนของคนคนนั้นเถิด ฟะตะนะฮะซาลิกัสซะฮาบุฟะอัฟรกะมาอะฮูฟีฮะรเราะห์ นะครับ เมฆก้อนนั้นก็เคลื่อนตัวห่างออกไปหรือมุ่งไป นะครับ เมฆก้อนนั้นก็ได้เคลื่อนตัวห่างออกไปและมันได้เทน้ำลงมาในพื้นที่ที่เป็นลานหินสีดำ ฟะอิซาชะรญะตุนมินติลกัชชิรอญิ กอดิสตะวะบัตซาลิกัลมาอะกุลละฮ์ فتتبع الماء فإذا رجل قائم في حديقته يحول الماء بمسحاته فقال له يا عبد الله ما اسمك ครับ فإذا شرجة من تلك الشراج قد استوعبت ذلك الماء كله ครับ เสร็จแล้วนะครับ ก็บอกว่าได้เกิดเป็นทางน้ำขึ้นทางหนึ่ง จากทางน้ำหลายๆทางที่มันได้โอบน้ำไว้ทั้งหมด ฟะตะตับบะอัลมา ชายคนนั้นเนี่ยก็ได้เดินติดตามน้ำไป นะครับชายคนนั้นเนี่ยได้เดินติดตาม น้ำไป นะครับ ฟะอิซารจุลุนกออิมุนฟีฮะดีกอติฮิยุฮาววิลุนมาอะบิมิสฮาติฮิ และก็ได้พบคนคนหนึ่งยืนอยู่ในสวนของเขาเขากำลังผันน้ำด้วยเครื่องวิทน้ำของเขา ฟะกอละละฮูยาอับดัลลอฮ์มัสมุก นะครับชายคนนั้นก็ได้ถามเจ้าของสวนว่าบ่าวของอัลลอฮ์เอ๋ยท่านชื่ออะไร นะครับ กอลาฟูลานุนลิสมิลลซีซะมิอะฟิสซะฮาบะฟะกอละละฮูยาอับดัลลอฮ์ลิมาตัสอัลุนีอันิสมี فقال إني سمعت صوتا في السحاب الذي هذا ماؤه يقول اسقي حديقة فلان لاسمك กอลาฟุลานุลิสมิลลซีซะมิอฟิสซะฮาบะ เขาตอบเป็นชื่อของคนที่เขาได้ยินจากก้อนเมฆ นี่ก็ตอบนะครับ เขาตอบเป็นชื่อของคนที่เขาได้ยินจากก้อนเมฆ ฟะกอลละฮูยาอับดัลลอฮ์ลิมาตัสอัลุนีอานิสมีเจ้าของสวนก็ถามว่า บ่าวของอัลลอฮ์เอ๋ยท่านถามชื่อฉันทำไม ฟะกอลอินนีซะมิอตุซอตันฟิสซะฮาบิลลซีฮาดามาอุ นะครับ ชายคนนั้นก็ตอบว่าเพราะฉันได้ยินเสียงจากก้อนเมฆซึ่งนี่คือน้ำจากก้อนเมฆนั้น ยะกูลุอิสกิฮาดีกอตะฟูลานิลิสมิก นะครับที่มันพูดว่า เจ้าจงไปตกในสวนของคนคนนั้นซึ่งเป็นชื่อของท่าน ฟะมาตัศนะอูฟีฮา ฟะกาลอัมมาอิซากุนตะฮาดะฟะอินนีอันซุรุอิลามายัครุจุมินฮา ฟะอัตซัดดะกุบิซุลุซิวะอากุลุอานะวะอียาลีซุลุซาวะอารุดดุฟีฮาซุลุซะ รอวาฮุมุสลิม ฟะมาตัศนะอูฟีฮาท่านทำอะไรในสวนหรือ ฟะกาลอัมมาอิซากุนตะฮาดะเขาตอบว่าที่ท่านถามนี้ ฟะอินนีอันซุรุอิลามายัครุจุมินฮา ฉันตอบว่า ฉันจะดูแลผลผลิตของมัน ฟะอัตซัดดะกุบิซุลุซิ ฉันจะบริจาคไป เศษ1/3วะอากุลุอานะวะอียาลีซุลุซาฉันและครอบครัวของฉันและครอบครัวของฉันเนี่ย จะรับประทานเศษ1/3วะอารุดดุฟีฮาซุลุซะและส่งคืนให้สวนเศษ1/3ก็คือเพื่อทำนุบำรุงสวน รอวาฮูมุสลิม บันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมรอฮิมะฮุลลอฮ์ ครับพี่น้องหลายครับ หะดีษบทนี้เราคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะคงไม่เคยได้ยินนะครับแล้วก็เป็นหะดีษที่ถือว่ามีความแปลกด้วยมีความประหลาดตรงนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น แล้วก็ถือว่าเป็นเรียกว่าเป็นกำลังใจ เป็นการดึงดูดเป็นการโน้มน้าวเป็นการกระตุ้น ให้เรานั้นได้ทำการบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะการบริจาคไปในหนทางของอัลลอฮฺ บริจาคเพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในหนทางของพระองค์เนี่ย มันทำให้อะไรครับทำให้เกิดความบารอกัตในทรัพย์สินของเขา เกิดการเพิ่มพูนเกิดความจำเริญโดยเฉพาะที่เราอ่านหะดีษไปเนี่ยคนคนนี้เนี่ยเขาจัดสรรสิ่งที่ได้มาเนี่ยเป็น3ส่วน เห็นไหมครับไปในหนทางของอัลลอฮ์ซอดากอฮ์หนึ่งส่วน ตัวเองครอบครัวอีกหนึ่งส่วนแล้วก็เอาเรียกว่า สิ่งที่ได้มาเนี่ยก็ไปทำนุบำรุงสวนของเขากับพัฒนาสวนเขามีการเพาะปลูกเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำอะไรต่างๆนะครับนั้นตรงนี้ครับพี่น้องครับถ้าเราจ่ายไปในความเชื่อมั่นที่มีต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา การตอบแทนนั้นจะเกิดขึ้น สิ่งที่อะไรครับอยู่ที่ว่าความเชื่อมั่นของเรา ที่เราจ่ายไปเนี่ยเรามีเจตนาอย่างไรหวังการตอบแทนจากอัลลอฮ์หรือชื่อเสียงจากผู้คนหรือต้องการโอ้อวดหรือต้องการสิ่งนี้สิ่งนั้นสิ่งนี้อื่นจากอัลลอฮ์ อันนี้เนียตของเราเจตนาของเราเป็นสิ่งที่สำคัญ ในหะดีษบทนี้นะครับ ที่บอกว่ามีความประหลาดมีความแปลกหมายถึงว่าเราเนี่ยอาจจะคิดว่าหลายๆท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ยินนะครับแล้วก็ถือว่าเป็นอย่างที่บอกเป็นกำลังใจเป็นการกระตุ้น ในการที่จะทำให้เรานั้นได้พลีไปได้บริจาคไปหรือสละไปในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อย่างที่บอกไปนะครับที่ท่านนบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุได้เล่าจากท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านนบีได้เล่าว่าก็มีชายคนหนึ่งเขาก็เดินอยู่ บิฟาลาตินมินัลอัรฎ์เป็นสถานที่ ที่มันเป็นทุ่งกว้างนะครับฟาลาตุนเป็นที่กว้าง ในขณะที่เดินอยู่เนี่ยเขาก็ได้ยินเสียงข้างบนนะครับฟีซะฮาบะนี่ก็คือก้อนเมฆ ได้ยินเสียงมีเสียงบอกว่าอิสกิฮะดีกอตะฟูลานี่นะครับ บอกว่ามีเสียงเขาได้ยินเสียงนะครับจากก้อนเมฆข้างบนนี่เขาบอกว่าโอ้ มีเสียงบอกว่าให้อะไรให้ไปตก ให้ไปตกในสวนของคนคนนั้นคนนี้ ก็มีชื่อนะครับให้ไปตก แล้วก็ก้อนเมฆนี้นี่ก็อะไรก็ออกไปก็มุ่งไปที่สวนของคนดังกล่าวแล้วก็ไปเทน้ำ นะครับตกลงเลย นะครับแล้วก็มันก็ไปกลายเป็นทางน้ำไป นะเป็นทางน้ำที่ไหลมาเลยเพราะฝนตกลงมา ชายคนดังกล่าวเนี่ยที่ได้ยินเสียงจากก้อนเมฆเนี่ย บอกว่า ให้ไปตก ในที่ของคนคนนั้นมีระบุชื่อ เขาก็เลยอะไรครับฟะตะตับบะอัลมาอะ ก็ตามไปดูสิน้ำเนี่ยมันไหลไปยังไงเนี่ยมันไปตรงไหน มันมายังไงแล้วมันไปยังไงนะครับก็ตามไป ก็กลายเป็นอะไรครับปุ๊บอ้าว น้ำนี่ไปอะไรครับก็เจอคนคนหนึ่งนี่เขาอยู่ในสวนของเขานี่ยูฮาวิลุลมาอะบิมิสฮาติฮิกำลังวิดน้ำกำลังผันน้ำ ถ้าบ้านเราก็เป็นสวนเป็นนานี่ผันน้ำเข้านานะครับวิดน้ำเข้าไปในสวนในนาอันนี้ก็เข้าไปในสวนของเขา นะครับก็ผันน้ำเข้าไป ชายคนดังกล่าวนี้ก็เลยถามเจ้าของสวน ฟะกอละละฮูอายะอับดุลลอฮ์มัสมุก ชายคนดังกล่าวที่บอกตามนะมันไปเจอเจ้าของสวนนี่กำลังวิดน้ำเข้าสวนของเขา ก็เลยถามเจ้าของสวนว่าท่านชื่ออะไร ท่านชื่ออะไรนะครับ เขาก็เพราะเขาก็เลยครับบอกไป นะครับก็เลยบอกไป ตาม อะไรครับ กอละฟูลานลิสมิลลซีซามิอะฟิสซะฮาบะเขาก็บอกว่าฉันชื่อนั้นชื่อนี้แล้วก็มันเป็นชื่อที่เขาได้ยินจากข้างบน นะครับ ก็อะไรครับก็ตอบเป็นชื่อที่เขาได้ยินจากก้อนเมฆโอ้ ที่ก่อนอันนี้ที่เขาได้ยินจากก้อนเมฆว่าให้ฝนไปตกจากที่คนนั้นที่คนนี้แล้วระบุชื่อแล้วตามมาเจอคนคนนี้อ้าวแล้วถามชื่อเขาก็บอกว่าเนี่ยชื่อแล้วมันตรงกับอะไรครับตรงกับที่ได้ยินจากก้อนเมฆนะครับ เจ้าของสวนนี่ก็เลยรู้สึกแปลกใจเขาบอกว่าลิมาตัสอาลูนีอานิสมีอ้าวเราถามชื่อฉันทำไมอ่ะ เจ้าของสวนนี่ก็ถามชายคนที่ตามมาดูเนี่ยนะถามชื่อฉันใช่ไหมเขาบอกว่าฉันได้ยินเสียงจากก้อนเมฆนะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าให้ไปตก จากอะไรครับให้ตกในที่คนนั้นคนนี้แล้วก็มีบอกชื่อแล้วมาถามนี่ก็ชื่อตรงกัน ชายคนเนี้ยที่ตามมาตามน้ำมาดูเขาก็แล้วก็เจอเจ้าของสวนวิทน้ำเข้าสวนนี่ รู้สึกแปลกใจโอ้โห นะครับเสียงจากข้างบนได้ยินเสียงแล้วบอกชื่อด้วยแล้วมาถามเอ้าใช่ ชายคนดังกล่าวนี้ก็เลยถามเจ้าของสวนว่า ท่านทำยังไงอ่ะ ท่านทำอะไร ในสวนหรือท่านทำอะไรถึงมันฉันเนี่ยได้ยินเสียงท่านเนี่ยจากก้อนเมฆเนี่ยแล้วก็ตามมาก็เจอท่านตรงนี้ท่านทำอะไรหรือเปล่ามีอะไรหรือเปล่ามีอะไรพิเศษหรือเปล่า เขาก็เลยบอกว่า ก็เลยบอกที่ท่านถามอย่างนี้นะ เขาก็เลยบอกว่าฉันเนี่ยดูแลผลผลิตของมัน นะครับดูแลผลผลิต อาจจะปลูกอะไรก็แล้วแต่จะเป็นอินทผลัมแบบเรานี่ก็จะปลูกข้าวปลูกกล้วยปลูกมะม่วงปลูก อะไรนะครับ เป็นลองกองเป็นอะไรตาอะไรเนี่ยนะลำไยที่ปลูกกันผลไม้รากไม้อะไรต่างๆ เนี่ยชายคนนี้เขาบอกว่าฉันก็ปลูกนะฉันก็ดูแลผลผลิต แต่เขาไม่ได้ดูแลผลผลิตแล้วก็รอเพื่อที่จะขายแล้วก็เอามา ได้เงินได้ทองมาแล้วเขาก็เอามาเก็บไว้แล้วก็เอาเข้าธนาคาร ไม่ใช่เอาทั้งหมดมาเนี่ยมาเพื่อตัวของเขาและครอบครัวเท่านั้น แต่เขาดูเขาจัดสรรสิครับเป็นซุลุสเนี่ย แบ่งเป็น3ส่วน พี่น้องเราสังเกตหลายอย่างนะที่เราถ้าอ่านหะดีษนบีเนี่ย3ส่วน3ส่วนเนี่ย ก็เยอะเหมือนกันนะอย่างเช่นที่เราได้ยินประจำเรื่องของการกิน เนี่ยนะกระเพาะเนี่ยอะไรนะครับแบ่งให้มีอะไรครับมีอากาศมีน้ำมีอาหารอย่างเงี้ย แบ่งพยายามแบ่ง นะครับเราก็ มาเจออะไรอร่อยหน่อยนึงก็แทบจะไม่เหลืออากาศแล้ว นะน้ำก็อาจจะได้แค่หน่อยเดียวอาหารนี่ไป 80% น้ำหน่อยเอาบางทีอากาศไม่เหลือแล้วแต่นบีอะไรครับมีอะไรบ้างมีอาหารมีน้ำมีอากาศอะไรต่างๆเนี่ยถ้าเรากินตามสุนนะห์นบีเราอ่านหะดีษนบีนำมาสู่การปฏิบัติอันนี้มันดีหมดเลยได้ปฏิบัติตามสุนนะห์ดีกับสุขภาพกับร่างกาย นะครับนั้นเอาเขาก็ได้มาแล้วนี่เขาจัดเป็น3ส่วน3ส่วนส่วนแรกก็บอกว่าฟะอะตะซัดดะกุบิซุลุซิ ได้มาแล้วนี่ได้ทรัพย์สินจำหน่ายหรือขายผลผลิตต่างๆได้มาแล้วนี่ บางทีก็อาจจะเป็นผลผลิตที่เขาอาจจะได้มานะ อาจจะได้มาบางทีก็อาจจะขายเป็นได้ทรัพย์สินเป็นเงินทองมาก็ได้หรือบางทีอาจจะเก็บสิ่งนั้นมานะครับอาจจะเป็นผักสมมุติอ้าวก็ถ้าได้มานี่ก็1/3นี่ไปเลยฟะอัตซัดดะกุบิซุลุซิ1/3 1/3นะครับ1/3เนี่ยเอาไปเลย นะครับเอาไปซอดะกอเลย ให้คนยากคนจนให้มาซากีนให้คนเดินทางอะไรลำบากอะไรต่างๆซอดะกอไปเลย อีกอันหนึ่งว่าอากูลูอานะวะอียาลิซุลุซาฉันและก็ครอบครัวของฉันเนี่ยก็1/3เหมือนกันเอาเก็บไว้กินที่อาจจะเป็นอินทผลัมเป็นผักเป็นอะไรต่างๆอย่างที่บอก นะครับพืชผักต่างๆเอาก็เก็บไว้ นะครับอย่างเช่นคนปลูกข้าว1/3ใช่ไหม1/3 1ส่วนนะจาก3ส่วนนี่แบ่งเป็น3ส่วน3กองเนี่ย3กอง นะครับอ้าวส่วนหนึ่งไปเลยซอดะกอคนยากคนจนเด็กกำพร้าแม่ไม้นะครับ อีกส่วนหนึ่งล่ะฉันตัวของฉันเนี่ยเอาไว้กินและก็ครอบครัวของฉันเนี่ยเอาไว้กิน เอาไว้ส่วนหนึ่งเอาไว้กิน วะอารุดดุฟีฮาซุลุซะ และก็ฉันเนี่ยให้ส่งคืนให้ สวนเนี่ยเอาคืนกับสวนเนี่ย1/3ก็อะไรครับอันนี้ถ้าเป็นเรื่องการขายทั้งหมด1/3แบ่งเป็น3กองอันนี้อาจจะไปขาย ของนี้เนี่ยอาจจะไปขายแล้วก็อะไรครับได้เงินมาอ้าวบางทีเนี่ยแน่นอนนะครับมันก็ต้องมีเรื่องของการเป็น <laughs> ถ้าเป็นข้าวนี่ก็ต้องมีเมล็ดพันธุ์อะไรต่างๆมีต้นกล้ามีปุ๋ยมีอะไรต่างๆมีการค่าน้ำมันวิทน้ำเข้านาอะไรค่าขนส่งอะไรต่างๆเนี่ยค่าใช้จ่ายเยอะ อีกส่วนหนึ่งเนี่ยเขาก็บอกว่าเอา ไปทำนุบำรุงสวน นี่คืออะไรครับนี่กำลังจะบอกว่าในหะดีษบทนี้นี่เราได้อะไรหลายอย่าง เราได้อะไรหลายอย่างนะครับอย่างเช่น ที่ท่านอิหม่ามอานาวีรอฮิมุลลอฮ์นะครับท่านได้ อธิบายหะดีษบทนี้เพราะหะดีษบทนี้เนี่ยบันทึกโดยท่านอิหม่ามมุสลิมและท่านอิหม่ามอานาวีรอฮิมุลลอฮ์เนี่ยท่านก็อธิบายหะดีษในซอฮีฮ์ของท่านอิหม่ามมุสลิมท่านบอกว่าฟิลหะดีษ ในหะดีษบทนี้นะครับฟัฎลุศศอดะกะฮ์วัลอิห์ซานอิลัลมาซากีน วะอับนาอิสซาบีลนะครับ ท่านอิหม่ามอันนะวะวีรอฮิมุลลอฮ์บอกว่าในหะดีษนี้เนี่ยได้อะไรครับได้ประโยชน์ ได้ความรู้บอกว่าฟัฎลุศศอดะกะฮ์วัลอิห์ซานอิลัลมาซากีนวะอับนาอิสซาบีล ได้อันนี้พูดถึงหะดีษบทนี้เราได้อะไรประโยชน์ก็คือพูดถึงความประเสริฐในการซอดะกะฮ์การทำความดีกับมาซากีนคนยากคนจนวะอับนาอิสซาบีน หรือว่าบนุสซาบีนนะอับนาอิสซาบีนก็คือคนเดินทาง ทีก็อาจจะผ่านมาไม่มีอะไรจะกินหรือว่าของบางทีอาจจะต้องเดินทางต่อ หรือบางทีเนี่ยไม่มีมันก็ต้องมีเสบียงคนเดินทางเอาให้เขาอย่างเงี้ยถือว่ามีความจำเป็นมีความสำคัญ นะครับ วะฟัดลุอักลินอินซานีมินกัสบิฮีและความประเสริฐของการที่คนคนหนึ่งกินด้วยนะครับกินด้วยกับการขวนขวายหรือด้วยน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง อันนี้ศาสนาก็ส่งเสริม นะครับบรรดานบีบรรดาอันบิยะห์หลายๆท่านเนี่ยนะครับก็คือการที่อะไรกินด้วยกับน้ำพักน้ำแรง ท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนนั้นเนี่ยก่อนถูกแต่งตั้งเป็นนบีเนี่ยท่านก็เลี้ยงแพะเลี้ยงแกะให้กับชาวมักกะฮ์เหมือนกัน อะไรครับด้วยกับค่า ก็มีค่าจ้างมีอะไรบ้างนบีทำรับจ้างเลี้ยงแพะเลี้ยงแกะให้กับชาวมักกะฮ์ นะครับนบีต่างๆนบีดาวุดนบีซัการิยา นบีซัการิยานี่เป็นนัจญารอนเป็นช่างไม้เป็นช่างไม้เป็นนบีเป็นช่างไม้ นะครับนบีดาวูดนะครับทำมาหากิน นะครับทำมาหากินหรือเลี้ยงชีพด้วยกับน้ำพักน้ำแรงของตัวเองนี่คือลักษณะของบรรดานบีบรรดารอซูล นะครับที่อะไรเขาเป็นมีลักษณะของความเป็นมนุษย์แหละมีอาชีพมีการทำงานอะไรต่างๆแล้วก็กินด้วยกับน้ำพักน้ำแรงไม่ต้องไปแบมือขอคนอื่น นะครับมีกำลังวังชานี่เราก็ทำ กินด้วยกับน้ำแรงน้ำพักน้ำแรงแล้วก็ถือว่ามีเกียรตินะครับเพราะทำด้วยกับตัวเองไม่ใช่ไปแบมือของคนอื่นทั้งที่อะไรครับมีความสามารถที่จะทำมาหากินได้ทำงานได้ เดินเหินได้ นะครับอย่างเงี้ยให้ มีความประเสริฐในการที่เรากินนะครับโดยกับน้ำพักน้ำแรงที่เราได้หา วัลอินฟากุอะลัลอายานและเช่นเดียวกันนะครับการจ่ายไปให้กับครอบครัว อันนี้เป็นสิ่งสำคัญ ไม่ใช่เรากินคนเดียวไม่ใช่เราอะไรก็คนเดียว นะครับหรือกินเต็มที่เลยแล้วก็ให้ภรรยาให้ลูกเศษๆนี่ไม่ใช่ มาด้วยกันเป็นพ่อโดยเฉพาะบางทีเป็นสามีเป็นพ่อ ดูแลเนี่ยดูแลภรรยาดูแลลูกยิ่งจะต้องเป็นคนที่เสียสละ ให้ลูกให้ภรรยาได้กินอิ่มหรือว่าได้ทานนะครับเหมือนกันอย่างนี้เป็นต้น นะครับฉะนั้นจากตรงนี้นี่คือความประเสริฐนะครับในเรื่องการใช้จ่ายในหนทางของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้คนยากคนจนนะครับให้กับคนเดินทางและความประเสริฐการที่กินด้วยกับน้ำพักน้ำแรงและก็เช่นเดียวกันความประเสริฐของการที่ การใช้จ่ายไปในให้กับครอบครัวของเขา และเช่นเดียวกันนะครับในหะดีษบทนี้ที่เราตั้งหัวข้อที่บอกว่า จ่ายไปด้วยความเชื่อมั่นที่มีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นี่คือสิ่งสำคัญการที่เราเชื่อมั่นว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทดแทน คือคนทั่วไปนี่ คนที่ไม่มีอัลลอฮ์หรือคนที่ไม่เข้าใจคนที่เขาไม่รู้เรื่องอิสลามหรือว่าไม่ได้รู้จักอัลลอฮ์นี่ โดยทั่วไปนี่เขาก็จะคิดว่าสิ่งที่เขาขวนขวายได้มานี่ก็คือน้ำพักน้ำแรงของตัวเอง นี่คือคนโดยทั่วไปแต่มุสลิมเนี่ยคิดอย่างนั้นไม่ได้นะครับ มุสลิมนี่คือคนที่อะไรครับทุกสิ่งทุกอย่างริสกีล้วนแล้วแต่อะไรมาจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา มาจากอัลลอฮ์ทั้งนั้นนะครับอันนั้นอะไรเนี่ยเราจะต้องสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาว่าเป็นผู้ประทานริสกีให้เราขวนขวายเอาที่ได้มาเนี่ยต้องสำนึกในบุญคุณของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับดังนั้นจ่ายไปด้วยความเชื่อมั่นต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นสิ่งสำคัญและก็สิ่งที่ได้มาก็คืออะไรครับการที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เพิ่มพูนตรงนี้นะครับได้เพิ่มพูนในเรื่องของบารอกะห์ ในหะดีษของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบางบทเนี่ยที่ท่านนบีบอกว่ามานักศ็อดะกอตุนมินมาลินนะครับ ซอดะกอฮ์นี่จะไม่พร่องไปมินมาลินจากทรัพย์สมบัติ นะครับหมายความว่าไงซอดะกอฮ์ไม่พร่องไปจากทรัพย์สมบัติ อาจจะเป็นไปได้ว่าเราเห็นว่าในรูปธรรมนะเช่นเรามีของอยู่แล้วเราจ่ายไปเราบริจาคไปเราออกไปอันนี้มันพร่องมี10นี่ออกไป5เหลือ5แต่ที่พร่องไปตัวนี้ที่เห็นว่าเป็นรูปธรรมแต่ว่าอะไรอัลลอฮ์ทดแทนให้เรื่องของผลบุญ ที่มันดูว่าหายไปแต่เป็นผลบุญมาทดแทนยิ่งไปกว่านั้นนะครับเยอะกว่าเป็นอัฎอาฟันกะซีรอมากมายด้วยซ้ำที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ทดแทนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้เพิ่มให้กับบ่าวของพระองค์โดยเฉพาะผลบุญที่เรานั้นต้องการในวันกิยามะห์อย่างมากที่เราต้องการผลบุญการตอบแทนจากอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานะครับ ช่วงท้ายที่เหลือเวลาตรงนี้นะครับขออนุญาตที่เราจะทบทวนกันอีกทีหนึ่งในหะดีษนะครับผมก็ขออนุญาตอ่านที่จะอ่านตัวบทเป็นภาษาอาหรับนะครับแล้วก็ มีขึ้นภาษาให้ภาษาไทยตรงนี้นะครับพี่น้องก็ดูความหมายตามไปด้วยก็ถือว่าเป็นการทบทวนกันในช่วงท้ายอีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะอ่านภาษาอาหรับหรือตัวบทหะดีษนะครับแล้วก็พี่น้องก็ดูจากตัวบทดูความหมายตรงนี้ตามไปเลยนะครับ วะอันฮุอานินนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละ بينما رجل يمشي بفلاة من الأرض فسمع صوتا في سحابة اسق حديقة فلان فتنحى ذلك السحاب فأفرغ ماءه في حرة فإذا شرجة من تلك الشراج قد استوعبت ذلك الماء كله فتتبع الماء فإذا رجل قائم في حديقته يحول الماء بمسحاته فقال له يا عبد الله ما اسمك؟ قال فلان لاسم الذي سمع في السحابة فقال له يا عبد الله لما تسألني عن اسمي؟ فقال إني سمعت صوتا في السحاب الذي هذا ماؤه يقول اسقي حديقة فلان لاسمك فما تصنع فيها؟ فقال أما إذ كنت هذا فإني أنظر إلى ما يخرج منها فأتصدق بثلثه وآكل أنا وعيالي ثلثا وأرد فيها ثلثه رواه مسلم ครับพี่น้องหลายครับก็เรามาถึงช่วงท้ายของรายการวันละหะดีษนะครับก็ถือว่าตรงนี้เป็นหะดีษบทหนึ่งที่เราเรียนรู้ร่วมกันเป็นการทบทวนเป็นการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆหมายถึงใหม่ๆหมายถึงบางทีเราอาจจะไม่รู้ในซุนนะห์ของนบีในหะดีษของนบีก็จะได้เรียนรู้ว่าอ๋อนี่เป็นซุนนะห์นบีเป็นคำพูดนบีนบีสอนเป็นการกระทำของท่านนบีเพื่อที่เรานั้นจะได้นำสิ่งดังกล่าวนั้นมาปฏิบัติในชีวิตของเรานะครับเมื่อเราเอาซุนนะห์ของท่านนบีมาปฏิบัติแล้วเราก็จะเกิดความสุขนะครับเกิดความจำเริญในชีวิตของเราเพราะนี่คือคำพูดการกระทำของท่านนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมครับอินชาอัลลอฮ์วันละหะดีษก็คงจะได้มาพบกันท่านพี่น้องในครั้งต่อไปนะครับวันนี้จากลาด้วยลาเพียงเท่านี้ครับวะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في شوق له ألق. مشاعر الحب في الرحمن تأتلق، تصغي إلى القلب في.